Happy birthday Happy birthday
พี่สลามหันหน้ามาหน่อยเด้อ
ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่อยู่ให้กำลังใจกับนางเอกดวงจรัสบุตรจำรูนนะครับ
ก็ ครับ
เดี๋ยวเราจะให้จำรูนขึ้นมาเป่าเค้กนะครับผม ได้ปะ
วันนี้คุณพ่อจำรูนก็มาด้วย
พี่สลามคะหันหน้ามาหน่อยค่ะ
แล้วน้องเบลขึ้นเพลง Happy Birthday ครับ Happy Birthday to you.
Happy Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
Happy Birthday ครับผม Happy Birthday
เอ๊ะ
อายุครบสามสิบปีพอดีครับเต็มบริบูรณ์
ลงอย่างเดียวนะไม่เอาน้ำลาย ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ